สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องกกและพี่น้องป้องปายของยายตุ้ม ชาแนล เอฟ ซี ของหมอลำเพชรลำเพลิน เอฟ ซี ของเป็ดน้อยลำละครเพชรลำเพลิน หรือคำหล้าเพชรลำเพลินนะคะก็ยืมคำว่าแม่พรคือเก่าล่ะค่ะเนาะพี่น้องป้องกก พี่น้องป้องปายนี่เป็น เป็นคำเว่ายายแม่ พร ภิรดีจ้ะยายตุ้มกะหมักหมักประโยคนี้ก็เลยยืมคำเว่าแม่พรมาเว้าเนี่ยเด้อจ้ะเป็นอะไรเนาะผ่านพ้นไปแล้ว อี พี สี่เมื่อคืนนี้สำหรับการไลฟ์สดกลุ่มปิดหมอลำเพชรลำเพลินเฮาเว้าในภาพรวมของไลฟ์กลุ่มปิดเมื่อคืนก่อนเนาะพี่น้องเนาะอย่างนี้เลยนะโอเคถ้าคะแนนเต็มร้อยยายตุ้มให้เก้าสิบ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้านะคะในโลกนี้ไม่มีอะไรร้อยนะคะพี่น้องบ่มีอย่างร้อยนะคะแปดสิบห้าขึ้นไปแปดสิบห้า เก้าสิบ เก้าสิบห้านี่ถือถืออยู่ในเกรด A แล้วนะคะการแสดงเมื่อคืนให้เกรด A นะคะหลายๆฉากหลายๆตอนยายตุ้มชอบอ่าฉากที่แม่พรโชว์เพลงลำภูไทยอันนี้ชอบอันดับที่หนึ่งเลยนะคะอันที่สองฉากที่เข้าลำเรื่องเข้าลำเรื่องอ่าเงาะป่าสังทองตอนพ่อพญาออกมาเนาะออกมาลำพระเอกต่อโชคพ่อพญาต่อโชคลำเพลินได้ดีขึ้นเหมาะแล้วกับลำเพลินเนาะอ่าพ่อพญาต่อโชคลำเพลินลำซอยม่วนแม่พญาอ้อนกับลำซอยม่วนนะคะแล้วศิลปินปีนี้นะคะเพชรลำเพลินอย่างนี้เลยศิลปินเยอะมากนะคะล้นเวทีเลยอันนางทาสีไอเขาเรียกอะไรฮะมหาอำมาตย์ทั้งหลายนะคะฝ่ายหญิงฝ่ายชายนั่งเรียงสวยงามค่ะฉากนี้สวยงามมากนะคะยายตุ้มก็ชอบแล้วก็ฉากที่สามที่ชอบนะคะฉากพระธิดาเลือกคู่นะคะช่วงที่พ่อพญาแม่พญานั่งแล้วก็ให้ธิดาทั้งเจ็ดนะคะนั่งเรียงแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่าไอเมืองเจ้าเมืองต่างๆนะที่มาให้พระธิดาเลือกอันนี้ก็งามพี่น้องโอ้ยพระเอกหลายนางเอกหลายปีนี้นะคะศิลปินหลายเพชรลำเพลินคักขนาดนะคะทีนี้ฉากที่สี่ที่ชอบนะคะพอเลือกคู่เสร็จแล้วจับคู่ออกมาร้องเพลงคู่กันนะคะโอ้แต่ละเพลงนี่อย่างนี้เลย ยอมรับแม่ยายดอนเลยนะคะ โอ้เห็ดเห็ดสคริปต์ได้ดีนะคะ ซ้อมได้ดีมากเลยนะคะเมื่อคืน จับคู่แล้วก็เพลงที่เอามาร้องคู่กันแต่ละเพลงแต่ละเพลงเนาะโอ้ทำได้ดีนะคะ น้องเชอรี่ร้องแทนอ่าพี่เปียรัชดานะคะ เพลงเอยเอยเอ๊ะเอ๊ะอ่ะอ่ะอันนี้ก็อืมน้องเชอรี่ก็ยังเขินเขินไออายอยู่แต่น้องก็ทำได้ดีเนาะพี่เมย์พี่รถเมย์ก็ช่วยร้องในในช่วงที่มันแบบมันต้องเซ็กซี่เซ็กซี่เนาะเสียงมันต้องยั่วๆเนี่ยนะเนาะน้องเชอรี่ก็อาจจะยังอายอยู่นะคะ แล้วก็อีกฉากหนึ่งที่ชอบนะคะ ก็คือฉาก ฉากอ่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิว่าเรื่องฉากต่อไปอ่าช่วงที่พระธิดาเลือกคู่แล้วก็อ่าได้คู่ออกมาร้องคู่กันค่ะเมื่อคืนน้องเออเออน้องโอเอะน้องโอเอะเกิดนะคะ เมื่อคืนสวยนางมีออร่ามากกล้องจับเวลาน้องร้องเพลง น้องจะแบบอืมมีออร่าอนาคตไกลน้องโอเอะนี่แค่มาโชว์แค่ อี พี นี้ อี พี แรกเนาะที่โชว์แบบรำเรื่องโชว์อะไรน้องทำได้ดีนะคะทำได้ดีแล้วก็ฉากสุดท้ายตอนจบเนาะก็บ่ต้องพูดถึงเลยอันนี้พระเอกโก้กับนางเอกไฮเนาะสังทองรจนาเพื่อนถอดรูปแล้วก็โอ้หลายคนชอบนะคะ อันนี้ก็โอเคมากเลย แล้วก็ขอชมนะคะ เมื่อก่อนยายตุ้มไม่ค่อยชมนะคะ กลุ่มดาวลูกไก่ เป็นอย่างจะไม่ค่อยชมกลุ่มนี้ หลายๆคน เอฟ ซี หลายๆคนอาจจะชอบน้องดาวลูกไก่นะคะ อย่าดราม่ายายตุ้มเด้อแต่ยายตุ้มว่าน้องยังยังไม่โอเคเท่าไหร่การฝึกซ้อมการความตั้งใจความอะไรต่างๆ นี่น้องยังยังยังบ่โอเคในในความคิดยายตุ้ม แต่เมื่อคืนอ่าน้องทำดีตั้งแต่ อี พี สามแล้วดาวลูกไก่ชมอยู่ เมื่อคืนน้องก็ทำได้ดีแบบ เออโอเค มันต้องอย่างนี้นะคะ มันต้องมีพัฒนาการอย่างนี้นะคะ เมื่อคืนในภาพรวมนะคะ ขอชื่นชมนะคะ ขอชื่นชมคนทำสคริปต์แล้วก็คนฝึกซ้อมนะคะ อาจารย์ดอนตลกก็ดีนะคะ ตลกฤดูกาลสามนี้ เพชรลำเพลินน่าจะปังนะคะพี่น้อง อันนี้ในภาพรวมนะคะ ที่ยายตุ้มสรุปคร่าวๆนะคะ ในใน อี พี สี่เมื่อคืนนี้ของกลุ่มปิดหมอลำเพชรลำเพลินนะคะ มาฟังเสียงแม่พรกันค่ะพี่น้อง โอ้ยม่วนม่วนม่วนแม่พรลำภูไทย อืม พี่น้อง โอ้ย เสียงหาตัวจับยาก โอ้ยม่วนม่วนคนคิงลูก ม่วนแม่พรเสียงสุดยอดเลยเมื่อคืน ละเอ้ยเอ้ยแบบนี้นะโอ้ยม่วนม่วนม่วน
มังเงินค่าเทอมลองหลอกล่อเอาน้ำหัวเดือนสองหน พ่อแม่ต้นนั้นหวังดี ต่อยที่สี่ยามแลงหาฟักแฟงแตงเตาเอาไปขายส่งตลาดผักกาดหัวผักบัวพร้อม ได้ขายพร้อมส่งลูกสาวเด้ น้อ เจ้าเอ๋ย
นี่ ข่อยว่าทางในกลุ่มปิดนี่ยอดฮอดสองพันคน ข่อยสิไปโดดน้ำบึงบ้านแพง
แม่นบ่ฮอดกูกะสิโดดแล้วคันสิเอาปานนี้ โอ้ยเศร้าเศร้าแม่ปวงแม่ดอนโดดได้อยู่เจ้าอย่าไปโดดทอเป็นหยัง
เป็นหยัง
ป่าเขาสิตาย เล่
แต่งงานแล้วก็สองแรงสามสิพอได้อยู่บ่ใส่ในน้อหากป่าบ่ได้มาขอน้องแต่งงานบ่ต้องย่านเรื่องอื่นเด้อทรายบ่ต้องย่านเรื่องอื่นเด้อทรายขอข้าวสองแรงสามสองใส่หอมแก้ม
ยังเคยแวะทานข้าวปลาพออิ่มแล้วไอ้เลยโบกมืออำลานานแล้วที่ไอ้บ่มาไปน้องหาอยู่ลำตะคองคันแล้วคันเล่าก็บ่เห็นเงาไอ้มาน้องยังตั้งตาห่วงใยใจลอยคอยมองคืนทั้งวันวิ่งสันกันรถทัวร์รถลองแต่ไอ้คนที่ใจมองไปลำตะคองเงียบเหงา เช้า
พี่น้อง มาฟังดาวลูกไก่เนาะ อี พี นี้ดาวลูกไก่ทำได้ดีค่ะยายตุ้มขอชื่นชมนะคะ นางเอกไฮ นางเอก โอเอะออร่ามากค่ะ อี พี นี้นะคะ บ่เป็นการรบกวนซุ้มเจ้าดอกน้องบ่เป็นการรบกวน นี่ มาเต็มเลยเสียงน้องดาวลูกไก่
มื้อนี้พ่อเพิ่นขอลาไปงานแต่ง ก็เลยต้องแจ้งให้หยุดเรียนหยุดสอนจังแม่นดีใจอย่าไปแสนสะออดมื้อนี้สิคอนกับตาล่องทงก็สิไปหาเบิ่งปูอยู่ป่าฟูฟ้าเอามาปนให้อายได้กินน้ำกันคนไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจ๋ามาซอยพี่
ยังไง ปูนี่ปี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 เจ็บหลายปูนี่ปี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 เรื่องบ้านอันนี้ต่อคนยานหาจับมายาฟินผู้ใดตำกะจนบินผู้สาวตำเกิดยืนทองนอนในห้องวิ่งเวียนเจ้าเอ๋ย
งาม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 แม่พร อี พี นี้งามขนาดเลยออร่าพี่น้อง โอ้ยเสียง
สาวนักเรียนคือน้อง
บ่ต้องเคินบ่ต้องไอไปบักยาดองถอนมันเข้าไปบักสี่สิบปีกี่ยอมใจความทุกข์ทิ้งไปเอาใจมามวน
นี่งามพี่น้องฉาก โอ้ย ศิลปินเต็ม
เชิญชวนทานน้องคนอีสานบ่ลืมบ้านลืมซอง
โอ้ยเด็กชายวันเขากี่บ่มีทั้งคือเก่าวันเขากี่บ่มีทั้งคือเก่าน้องก็ยังเจ้าแต่ความสัมพันธ์นี้เจ็บเท่านี้สิถือว่าเป็นกรรมเจ็บเท่านี้สิถือว่าเป็นกรรมชาติที่เฮาจะฮักแต่ก่อนจากนั้นแล้วคนแถวบ้านเกิดโดนทิ้งยอมรับจริงว่าใจออกจากใจเสียหลักแต่ยังรักมากมายเสียหลักแต่ยังรักมากมายไม่เคยหล่นหายไปจากใจน้องเลยไอ้เอ๋ยความเจ็บคราวนี้สองไอ้พี่บ่ช่วยลดได้เลยไม่รู้ถ้าหากใจไม่เคยไม่รู้ถ้าหากใจไม่เคย
จะทั้งกำเท้าสามนผู้เป็นใหญ่ ได้ปกครองตุ่มไพ ราษฎรเดือทั่วลาสรรเสริญย่องดอกยกยอง ทุกอันใดบ่ได้พ่อคนเป็นพ่อ ดีใจหลายเออ เออเออเออ อันตรายภัยถูกแม่นบ่มีดอกมาไก่ มนท่านางเทียมไทยของปางเสวยราชขาดแต่ผู้สืบสร้างสันติราชดอกแห่งวง สามนเท่าเน่าเมืองตุ่มไพ อันว่าไพ่ทุกหอน บ่มีไก่แต่อย่างใด องค์เอกไทยนางนาคมนท่า แม่นเจ้ามีว่าจาเรื่องใดให้ไขตาม มีมนท่า
ตามคำสัญญาก่อนมาก็แต่งที่ลืมหรือแกล้งกันแน่พี่จ้าหลอกให้น้องรักจะเข้าวิวาห์ทำไมพี่มาจากลาน้องไปบอกน้องหน่อยว่าเพราะอะไรพี่จากน้องไปไม่ห่วงใยกันเลยทางแทนเลย
หนูบนสวยมาก อี พี นี้
ลูกรักวอนพระธาตุข้ามแขนช่วยดลใจแฟนกลับบ้านได้ไหมวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกที่เพศไทยได้แฟนคืนไป จะมาแค่บนลูกจะถวายมาคู่ปู่ย่าหัวหมูสุราหากว่าพบคนที่ลูกรักมากวอนถึงเบื้องบนเห็นใจคนจนไร้ที่พึ่งพิง
โอเอออร่ามาก น้องเมย์ก็สวย รถเมย์ก็สวย เชอรี่ น้องฟิล์ม เนี่ยชอบ เนี่ย ชอบลำเพลิน ท่าฟ้อนสวย ชอบชอบ โอ้ยแม่ยายดอนเลือกนางทั้งเจ็ดมาได้เหมาะสมมากเลย เนี่ย สวยสวยสวย
เอาละในเมื่อองค์ชาย
ฉากนี้ก็งามพี่น้อง
หัวเมืองต่างๆก็ได้มาครบถ้วนกันแล้ว
อืม
มาที่นี่เขาก็สิเริ่มพิธีเลือกคู่กันเลยเริ่มจากลูกสาวผู้ใหญ่ก่อนได้ลูกเด้อ
อีลามาพร้อมแล้วก็เสด็จพ่อ
แม่นแล้วลูก ตามลำดับไป
พร้อมแล้ว หลับมาไล่
งาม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 
ตื่นเต้น
นี่งามงามงามพี่น้องฉาก
กระท่อมของเราจะหน้าเดี๋ยวจังไหนท่านเฝ้าลงไปจากกระท่อมของเราจะหน้าเดี๋ยวนี้นะ
น้องรจนา น้องบ่ต้องตกใจพี่ดอกพี่เนี่ยก็คือพระสังทอง ตอนเนี้ยบักเงาะป่ามันบ่ได้อยู่ในกระท่อมปลายหน้าแห่งนี้แล้วเหลือแต่พี่คนเดียวนี่แหละน้อง รจนาจ๋าแม้นบักเงาะป่ามันบ่อยู่กระท่อมปลายหน้าแห่งนี้แล้ว ก็ยังมีพี่สังทองคนนี้นะ อยู่เป็นหมูน้องรจนาอยู่เลยน้อง
แต่ละฉากนะคะพี่น้อง ยายตุ้มก็เลือกเอาแต่ฉากที่ประทับใจนะคะ นิดๆหน่อยๆมาลงในคลิปนี้นะคะ ก็ต้องอ่ามอบขอมอบเครดิตให้ ช่องหมอลำเพชรลำเพลิน Official แล้วนะคะเนาะเอามาเป็นตัวอย่างในคลิปนี้ของยายตุ้มก็ยาวประมาณสิบห้า สิบหกนาทีเด้อพี่น้องเด้อปกติก็จะทำคลิปสั้นๆ สิบเอ็ด สิบสอง นาทีนะคะเพราะว่าฉากประทับใจมันหลายนะคะนะคะท้ายคลิปนี้ก็ จะขอพูดถึงน้องคำหล้าเนาะอ่าคนอื่นๆก็เว้ามาเมื่อแล้วความประทับใจก็เว้ามาแล้วนะคะ น้องคำหล้า อี พี นี้อ่ายายตุ้ม อี พี ที่สามยายตุ้มให้ เจ็ดสิบคะแนนเนาะ อี พี นี้ขอลดลงเป็นหกสิบห้านะคะ เสียงน้องไม่เต็มนะคะ อี พี นี้เสียงไม่พุ่งนะคะ อาจจะเกิดจากไม่ได้ค่อยได้พักผ่อนหรือยังไงนะคะหรือการฝึกซ้อมไม่เต็มที่หรือยังไงเนาะ อ่าท่อนลำแต่ละท่อนท้ายประโยคมันจะมันจะสั้นมันจะห้วนเหมือนมันจะหมดหมด หมดลมที่ที่ร้องออกมานะคะ กะ ต้องมีการพัฒนาต่อไปเนาะน้องคำหล้าเพชรลำเพลินนะคะอยากให้น้องออกกำลังกายเยอะๆแล้วก็ฝึกซ้อมเยอะๆนะคะการฟ้อนการอะไรให้ลงถูกต้องตามจังหวะเนาะ นะคะ ก็ค่ะพัฒนาต่อไปเนาะน้องคำหล้านะคะท้ายคลิปนี้ก็ บ่มีอย่างนะคะยายตุ้มก็ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครอง เอฟ ซี ยายตุ้มคือเข่านั่นแหละค่ะให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดดีพูดดีทำดีนะคะ เอฟ ซี พลังบวกเพชรลำเพลิน เอฟ ซี เป็ดน้อยคำหล้าลำละครทุกทุกท่านนะคะอยู่ดีมีแฮงเด้อจากกันท้ายคลิปม้วนๆนะคะ แล้วก็จากกันท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะคลิปนี้นะคะยาวนิดนึงเด้อพี่น้องเด้อ
ของบทเพลงพี่น้องซึ่งมีฉายาเยอะแยะมากมายนะคะนักร้องสาวเสียงเสน่หาหนึ่งฉายา
โอ้
นักร้องสาวเมือง
แดนดอกจำปา
แดนดอกจำปาสองนักร้องสาวเสียงแมวน้อยกินปลาสาม
แมวกินปลา
นักร้องสาวเสียง อ่า เขาเรียกว่าเสียงอะไรนะเสียงน่าสงสารเรียกอะไรนะ อ่า
เอ้า
อะไรนี่แหละเยอะแยะเลยหลายๆอย่างนะคะแต่วันนี้ตัวจริงเสียงจริงเข้ามาแล้วนั่นก็คือเอาเป็นฉายาแดนดอกจำปาดีกว่านะพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะถึงเวลาแล้วพี่น้องวันนี้เจ้าของบทเพลงหอบฝันขามโค้ง สี่แสนวิวเลยพี่น้องเฮ้าขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆ
ฉลองสี่แสนวิว
ที่กันมาพ่อพี่พ่อน้องวันนี้จะมาร้องเพลงให้พ่อนะคะ ส่วนไทยคำลาเพชรลำเพลินพี่น้อง
ขอบคุณพี่น้องสุขสุขคนเด้อ
หอบใจข้ามโขงมาลงฝั่งไทยจากสาวลาวฝั่งซ้ายสวรรค์นาเขตมาเพชรลำเพลิน สะอ่อนแฟนเสียซึ้งน้ำใจทุกคนเหลือเกินน้ำตาสิไหลยามได้ออกเงินบนเพชรลำเพลิน แฟนเอินทาง ลา ไผว่าเมืองเล่าเศร้าแล้วแต่ไผสิว่า มันบ่โอดบานลาบักแตงข้างดอกหน่วยฝ่ายดอกนะพี่น้องเอ๋ย
เสียงประมือสัดส่วนให้น้องคำหล้าจ้า
โอ้นอไผเด้อเมืองได้ละแม่นเล่าเศร้าพี่น้องเฮาได้ละยาไปสัวพาทะลวงห่วงเฮืองจังเว้าว่าสิไปเศร้าโดละแม่นจังใด แม่นบ่แม่นบ่
ยั่ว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  ยั่วยั่วยั่ว
นั้นยังมีมนต์ดลใจ เวียงจันทน์บ่ลีคำใสยังพาใจมีไอไหลลง บ่อแก้วเสียงขวางสารวันนั้นยังมั่นคงอุดมใสทุ่งให้งามลงแม่น้ำโขงยังคงเหลือไหล พิเศษให้กับพี่กับน้องทุกผู้ทุกคนนำกันละกันเด้อทั่วโลกนำกันละกันเด้อพี่น้องเด้อ ดีใจได้รับจดหมายเขียนจากอ้ายและฟังไทยทั้งสาวไอ้จะมานำเพื่อหางยาวก็จะไปกินใจสาวลาวกินหอแต่เจ้าและผู้บ่าวฟังไทย งานว่าอยู่ธาตุพนมไอพาไปสมสาวลาวอิ่มใจแต่คนนั้นละกินฮอดบ่เอาบ้านแต่บ้านละกินฮอดสาวไทยจะได้ยังใจไอ้สิลืมสาวลาว คือว่าใจผู้บ่าวอยากคือว่าใจผู้บ่าวหักสาวลาวแล้วก็ยังสาวไทยบ่มีความหมายสิกันใจสอง